สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับบายอาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ 10 พฤษภาคม 64 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนที่เวลา 11 โมงตรงพอดีเป๊ะเลย ก็คลิปนี้ครับเราจะมาแนะนำในเรื่องของแนวโน้มทองคำในแต่ละอาทิตย์กันนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งราคาของ Gold Spot แล้วก็ราคาของทองคำแท่งออนไลน์นะครับ ก็เรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกัน ย้อนกลับไปนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็เกินความคาดหมายที่ผมคำนวณเอาไว้นะครับ หลังจากที่มันทะลุราคา 1,785 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ทองคำมันก็เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลาง แล้วก็ไปผสมลงกับขาขึ้นระยะยาวนะครับ ก็รอบนี้ไม่ธรรมดานะครับ ทองคำก็เหวี่ยงขึ้นไปแรงมากเลยนะครับ เหวี่ยงทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะครับ แล้วก็ขึ้นไปจนได้ โดยสามารถลากทองคำเนี่ยขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็วันหนึ่งก็ประมาณ 25-30 เหรียญ แล้วก็ไปแตะจุดสูงสุดหรือว่านิวไฮใหม่เนี่ยที่ราคา 1,843 เหรียญ ปัจจุบันครับทองคำก็มีการย่อตัวลงมาบ้างนะครับ วิ่งป้วนเปี้ยนที่ราคา 1,832 เหรียญ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 31.15 บาทต่อดอลลาร์ แล้วก็ในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ทองคำเนี่ยมันก็สามารถกลับตัวขึ้นมาครับป้วนเปี้ยนที่ 26,900 ถึง 27,000 บาทจนได้ แล้วอาทิตย์นี้จะเอายังไงต่อนะครับ ก็มีคำถามถามกันเข้ามามากมายว่าทองคำเนี่ย จะขึ้นต่อไหม แล้วชาวเหวจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรนะครับ ชาวดอยตอนนี้ยิ้มแก้มปริเลย ส่วนชาวเหวเนี่ยตอนนี้ บอกเลยว่าคงต้องเครียดมากนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าทองคำเนี่ยจะกลับตัวลงไปได้ไหมนะครับ หลังจากที่ชาวดอยครับอดทนรอมา 8-9 เดือนนะครับ ตอนนี้ทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาได้บ้างแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่พอมีกำไรนะครับ พยายาม เทขายทิ้งแล้วก็ทำกำไรไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้ โอเค งั้นในช่วงแรกนี้ครับ อาจารย์เติ้งขอไปสรุปให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับวันที่ 10 ถึง 14 พฤษภาคม 64 นะครับก็จะมีดังนี้ ข้อที่ 1 นะครับ อาจารย์เติ้งขอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนละกันนะครับว่าปัจจุบันทองคำครับเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาว แล้วก็ตอนนี้ทำงานปกติดีนะครับเสถียรแล้วก็คงที่นะครับยังไม่มีการเสียสมดุล โดยจุดสับขาหลอกครับหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับจะอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,770 เหรียญ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับจะอยู่ที่ราคา 1,750 เหรียญ ข้อที่ 2 ครับ ทีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมพูดถึงแต่เทรนระยะกลางกับระยะยาวมาตลอดนะครับพอมาอาทิตย์นี้ครับอาจารย์เติ้งขอพูดถึงเทรนระยะยาวใหญ่กันบ้างนะครับที่ผ่านมาเนี่ยแฟนคลับทุกท่านครับที่ติดตามกันมาตลอดเนี่ยคงทราบอยู่แล้วว่าเทรนระยะยาวใหญ่เนี่ยนะครับมันเป็นขาลงอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ทองคำเนี่ยในช่วง 8-9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันกดตัวลงมาตลอดนะครับกดตัวลงถึงขั้นไปแตะจุดต่ำสุดได้ที่ราคา 1,675 เหรียญมาแล้ว แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ครับสภาวะการเสียสมดุลของเทรนขาลงระยะยาวใหญ่เนี่ยมันเสียสมดุลนะครับทำให้ทองคำเนี่ยจึงมีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นมาพร้อมๆกับเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวเนี่ยนะครับมันทำงานพร้อมกันด้วยนะครับทำให้ทองคำเนี่ยถึงดีดตัวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับที่ประมาณ 1,843 เหรียญ ข้อ 3 ครับ จดแล้วก็โน้ตเอาไว้นะครับว่า จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวใหญ่เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,900 เหรียญพอดีเป๊ะเลย ท่านที่ติดดอยมาหลายเดือนนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย ท่านต้องลุ้นให้ทองคำเนี่ยกลับตัวขึ้นมายืนเหนือราคา 1,900 เหรียญให้ได้ ทองคำครับถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ คำว่าทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ก็แน่นอนครับท่านที่ติดตามมาตลอดรู้อยู่แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ระยะกลาง ยาวแล้วก็ยาวใหญ่เนี่ยนะครับเป็นเทรนเดียวกันเมื่อไหร่นะครับมันก็จะเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ทันที ข้อที่ 4 ครับ ทำไมอาจารย์เติ้งถึงพูดว่า ต้องลุ้นให้ทองคำครับยืนเหนือราคา 1,900 เหรียญให้ได้ภายในเดือนพฤษภาคม 64 เพราะถ้าเกิดมันยังทำไม่ได้นะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะร่วงลงต่อนะครับกลับไปที่ราคา 1,770 ถึง 1,780 เหรียญเนี่ยยังมีให้เห็นในเดือนพฤษภาคมนี้ ผมพยากรณ์เอาไว้ล่วงหน้าแบบนี้เลยครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับถ้าทองคำเนี่ยกลับขึ้นไปยืนเหนือราคา 1,900 เหรียญได้เนี่ยนะครับทองคำโอเคขึ้นต่อแล้ว แต่ถ้าเกิดในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ทองคำเนี่ยยังยืนขึ้นเหนือ 1,900 เหรียญไม่ได้นะครับเรายังมีโอกาสเห็นทองคำเนี่ยกลับลงมาที่ 1,770 ถึง 1,780 เหรียญได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไปตามคำพยากรณ์ไหมนะครับ ข้อที่ 5 ครับ กรอบทองคำอาทิตย์นี้ครับจะอยู่ในกรอบราคา 1,820 ถึง 1,845 เหรียญครับทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำวิ่งกันต่อยาวๆให้เห็นเลย ข้อที่ 6 ครับ เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดในอาทิตย์นี้ครับอยู่ที่กรอบราคา 1,865 ถึง 1,870 เหรียญ แล้วก็เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับอยู่ที่ราคา 1,780 ถึง 1,790 เหรียญ ข้อที่ 7 ครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่า ให้นักลงทุนครับ จับตามองราคาทองคำที่ 1,820 เหรียญให้ดี จุดที่ 1,820 เหรียญเนี่ยจะเป็นจุดเบื้องต้นแล้วก็เป็นจุดหลักนะครับว่า ถ้าทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาแล้ว ยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา 1,820 เหรียญ นั่นแปลว่านักลงทุนครับท่านสามารถทยอยเข้าซื้อได้เลย แต่ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,820 เหรียญลงมาได้ อันเนี้ย ให้ท่านระวังตัวนิดนึงอย่าเพิ่งรีบเข้าซื้อนะครับเพราะทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาลึกพอสมควรนะครับอย่างน้อยๆต้องมี 1,800 ต้นๆให้เห็นหรือถ้าหลุดต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญลงไปได้เนี่ยนะครับก็จะวิ่งป้วนเปี้ยนกลับไปจุดที่ผมบอกเมื่อกี้ประมาณ 1,770 ถึง 1,780 เหรียญประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ ทำไม 1,820 เหรียญถึงให้ เป็นจุดสำคัญของอาทิตย์นี้ครับเพราะจุดนี้ครับถ้ามาหลุดลงมาได้เนี่ยนะครับมันจะเกิดแรงเทขายระยะสั้นลงมานะครับก็ ถ้ามันลากลงไปเนี่ยถึงระดับประมาณสัก 1,790 ถึง 1,800 เหรียญเนี่ยนะครับ ก็อาจารย์เติ้งครับแนะนำว่าให้เสี่ยงเปิดซื้อบายไม้แรกสวนขึ้นไปเลย นะครับสำหรับคนใจถึงนะแต่ถ้าเกิดใครใจไม่ถึงก็ให้รอต่ำกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับนี่ก็เป็นสรุปให้ในช่วงแรกทีนี้ก็มาดูแผนการซื้อขายทองคำแบบ Gold Spot หรือแบบ USD ต่อออนกันนะครับว่า ในช่วง 1-2 วันนี้ครับเราจะเล่นกันอย่างไร เอาภาพรวมก่อนละกันนะครับภาพรวมเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวบอกไปแล้วนะครับแต่ให้เฝ้าระวังด่าน 1,820 เหรียญให้ดีนะครับยืนเหนือราคานี้ได้ทองคำขึ้นต่อหลุดลงมาได้ครับจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียม สำหรับท่านที่ติดดอยอยู่ หรือว่ารอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับให้เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,836 เหรียญ ทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,840 ถึง 1,842 เหรียญ ข้อที่2ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,842 เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,848 ถึง 1,850 เหรียญ ข้อที่3ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,850 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,858 ถึง 1,860 เหรียญ ข้อที่4ครับ ไม้สุดท้ายครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,860 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้ครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,865 ถึง 1,868 เหรียญได้เลยนะครับใครใจถึงนะครับไปถึงระดับ 1,875 เหรียญแล้วค่อยปิดก็ได้ ข้อที่5นะครับ ใครรอซื้อของถูกนะครับให้รอทองคำครับย่อลงมาก่อนนะครับไปตั้งซื้อ buy limit ครับรอที่ราคา 1,822 1,812 แล้วก็ 1,802 เหรียญนะครับทั้ง3จุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound ข้อที่6ครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวดอยนะครับที่ราคา 1,770 เหรียญนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่าจุดนี้ลงไปได้นะครับทองคำเนี่ยก็จะขึ้นอย่างเดียวนะครับย่อลงมาก็ทยอยซื้อไปเรื่อยๆครับแค่ให้ระวังด่านราคา 1,820 เหรียญเท่านั้นถ้ามันหลุดลงมาได้นะครับก็อย่าเพิ่งรีบไปซื้อนะครับเพราะมันอาจจะย่อลงมาเนี่ย ต่ำกว่า 1,800 เหรียญก็ได้นะครับแล้วค่อยๆทยอยเข้าซื้อแต่คาดว่าคงยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา 1,770 เหรียญในอาทิตย์นี้นะครับฉะนั้นแล้วเน้นซื้อบายไว้ก่อนปลอดภัยกว่า มาดูในส่วนของท่านที่ติดเหวอยู่กันบ้างนะครับหรือว่าท่านที่รอเปิดขายเซลล์รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับให้เล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่1ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,828 เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,823 ถึง 1,825 เหรียญ ข้อที่2ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,823 เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,815 ถึง 1,817 เหรียญ ข้อที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,817 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,810 ถึง 1,812 เหรียญ ข้อที่ 4 ครับ ไม้สุดท้ายครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,810 เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา 1,800 ถึง 1,802 เหรียญ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญลงไปได้นะครับ ท่านก็ ไป ยาวเลยครับคราวนี้ครับ ก็ไปอยู่ประมาณ 1,770 ถึง 1,780 เหรียญเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่มันจะลงไปถึง โอเค แล้วก็ส่วนใครข้อที่ 5 นะครับ ใครที่รอขาย sell นะครับ ในที่สูงๆเนี่ย ผมแนะนำให้ไปรอทองคำเนี่ย ขึ้นไปถึงกรอบราคา 1,850 ถึง 1,855 เหรียญนะครับ ค่อยเปิดขาย sell ลงมาไม้แรก แล้วก็กรอบที่2เนี่ยที่ 1,865 ถึง 1,870 เหรียญเนี่ยเป็นกรอบที่ 2 นะครับ ถ้าไม่เห็น 2 กรอบนี้นะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งเสี่ยงเปิดขาย sell ในช่วงของเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับ มันอันตรายนะครับ ฉะนั้นแล้วแนะนำว่ารอ 2 กรอบนี้แล้ว sell ลงมาเนี่ยจะปลอดภัยที่สุด ข้อที่ 6 นะครับ ขีดเส้นตายครับให้กับชาวเหวนะครับที่ราคา 1,844 เหรียญครับ ถ้าทองคำครับยังไม่สามารถตีด่านนี้แตกได้นะครับ อาทิตย์นี้ครับชาวเหวนะครับยังลุ้นให้ทองคำเนี่ยย่อตัวลงแรงๆได้อยู่นะครับ น่าจะกลับลงไปป้วนเปี้ยนประมาณสัก 1,800 เหรียญต้นๆนะครับ หรือไม่ก็ด่านแรกเนี่ยก็มีย่อให้เห็นแล้วที่ประมาณ 1,820 เหรียญ แต่ ถ้าเกิดทองคำครับมันตีด่าน 1,844 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ชาวเหวนะครับท่านต้องเตรียมตัววางแผนแก้พอร์ตให้ดีนะครับ เพราะท่านมันตีด่าน 1,844 เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ก็ทองคำน่าจะขึ้นต่อแบบหยุดไม่อยู่แล้วเหมือนกัน สรุปคำแนะนำให้วันนี้นะครับ อาจารย์เติ้งครับยังขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับ ทองคำย่อลงมาครับ เปิดซื้อ buy สวนขึ้นไปเลยนะครับ หรือไม่ถ้ามันตีด่านต่างๆที่ให้ไว้เมื่อกี้แตกนะครับ ก็เปิดซื้อตามขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา 1,770 เหรียญได้อยู่นะครับ บอกได้เลยว่าท่านมีกำลังซื้อทองก็ซื้อเข้าไปนะครับ แต่ ถ้าเกิดทองคำมันหลุดต่ำกว่าราคา 1,770 เหรียญลงมาได้นะครับ อันเนี้ยให้หยุดการซื้อเลยนะครับ อย่าไปไล่ซื้อแล้ว โอเค สุดท้ายครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ทองคำครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าทองคำย่อลงมาแล้วมา rebound กลับขึ้นไปมีกำไรนะครับ ปิดกำไรได้ก็ปิดนะครับ ขึ้นชื่อว่าทองคำนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ฉะนั้นแล้วอย่าโลภมากนะครับ ไม่งั้นแล้วท่านจะเสี่ยงการขาดทุนได้มากพอสมควร จบนะครับในส่วนของ Gold Spot ทีนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 กันบ้างนะครับในอาทิตย์นี้นะครับ ในอาทิตย์นี้เนี่ยทองคำแท่งออนไลน์นะครับบอกเลยว่าเล่นง่ายนะครับฉะนั้นแล้วผมจะไม่ขอพูดอะไรเยอะ ให้นักลงทุนครับจดแล้วก็จำเอาไว้แค่นี้พอครับว่า อาทิตย์นี้ ถ้าทองคำแท่งออนไลน์ยังยืนเหนือราคา 26,750 บาทได้อยู่นะครับ ย่อลงมาให้ซื้ออย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปสนใจครับย่อลงมายังไม่หลุดต่ำกว่าราคา 26,750 บาทซื้ออย่างเดียว นะครับเป้าหมายกำไรขาขึ้นรอบนี้อยู่ที่ราคา 27,150 กับ 27,350 บาทนะครับฟลุกจริงๆครับอาจจะขึ้นไปแตะที่ราคา 27,450 บาท แต่กลับกันถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันหลุดต่ำกว่าราคา 26,750 บาทลงมาได้ อันเนี้ยสัญญาณเทขายมันจะทำงาน ให้เปิดขายเซลล์ลงมาตามนะครับ เป้าหมายกำไรครับอยู่ที่ราคา 26,400 ถึง 26,450 บาทฟลุกจริงๆครับอาจจะลงมาแตะที่ราคา 26,300 บาท นี่ก็คือในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% นะครับท่านก็ลองนำไปปรับใช้แล้วก็อ้างอิงกับราคา Gold Spot ที่ให้เมื่อกี้ดูนะครับถ้าเกิดท่านที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์สามารถอ้างอิงกับราคา Gold Spot ที่ผมวิเคราะห์ให้เมื่อกี้ได้เลยเหมือนกัน จบครับสำหรับอาทิตย์นี้พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับจากอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ